ในเช้าวันสดใส ครอบครัวแก้วสุดน่ารักกำลังจะเล่นเกมกัน มันเป็นเกมอะไรนะ ใช่แล้ว เกมซ่อนแอบนั่นเอง
ทุกคนพร้อมหรือยัง วันนี้เราจะเล่นเกมสนุกชื่อว่าตามหานิ้ว
เด็กๆ พร้อมกันไหมจ๊ะ
หนูตื่นเต้นมากค่ะ
แล้วเราจะซ่อนที่ไหนดีล่ะ
โอเค ปิดตาแล้วนับกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม
นี่คือนิ้ว นี่คือนิ้วคุณพ่อไง ได้เจอกันช่างดีใจสบายดีหรือเปล่า นี่คือนิ้ว นี่คือนิ้วคุณแม่ไง ได้เจอกันช่างดีใจสบายดีหรือเปล่า นี่คือนิ้ว นี่คือนิ้วคุณพี่ไง ได้เจอกันช่างดีใจสบายดีหรือเปล่า นี่คือนิ้ว นี่คือนิ้วคุณน้องไง ได้เจอกันช่างดีใจสบายดีหรือเปล่า นี่คือนิ้ว นี่คือนิ้วเด็กตัวน้อยไง ได้เจอกันช่างดีใจสบายดีหรือเปล่า
อย่าเพิ่งเอามือออกนะ เดี๋ยวพ่อจะหาที่ซ่อนใหม่ก่อน
ซ่อนตรงไหนดีนะ จะได้ไม่มีคนเห็น
เด็กๆ อยู่ตรงไหนกันเอ่ย ไปแอบแถวไหนกันนะ
นี่คือนิ้ว นี่คือนิ้วคุณพ่อไง ได้เจอกันช่างดีใจสบายดีหรือเปล่า นี่คือนิ้ว นี่คือนิ้วคุณน้องไง ได้เจอกันช่างดีใจสบายดีหรือเปล่า นี่คือนิ้ว นี่คือนิ้วคุณพี่ไง ได้เจอกันช่างดีใจสบายดีหรือเปล่า นี่คือนิ้ว นี่คือนิ้วคุณแม่ไง ได้เจอกันช่างดีใจสบายดีหรือเปล่า นี่คือนิ้ว นี่คือนิ้วเด็กตัวน้อยไง ได้เจอกันช่างดีใจสบายดีหรือเปล่า นี่คือนิ้ว นี่คือนิ้วคุณน้องไง ได้เจอกันช่างดีใจสบายดีหรือเปล่า นี่คือนิ้ว นี่คือนิ้วเด็กตัวน้อยไง ได้เจอกันช่างดีใจสบายดีหรือเปล่า
เอาละ เอาละ เด็กๆ ออกมากันได้แล้ว ได้เวลากลับบ้านกินข้าวเย็นแล้วจ้า พรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่
เด็กๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง PapaKids Thailand เรามีคลิปสนุกๆ อีกเยอะแยะเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
Papa Kids.